อยากถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์ให้หน้า glow ผิวสวย แต่ใส่ฟิลเตอร์ไปแล้วก็ยัง bling ไม่พอ ต้องนี่เลยไฟ LED พกพาที่ให้แสงสวยด้วยมาตรฐานสีล่าสุดที่ฮอลลีวูดเขาใช้กัน ของมันต้องมีแบบนี้ จึ้งแค่ไหนไปดูกัน
เดี๋ยวมาดูภายในกล่องข้างในกันนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ด้านในนะคะ เปิดออกมาก็จะเจอกับตัว amaran Go นะคะ
ก็จะมีเป็นตัวแผ่นแม่เหล็กให้นะคะ
สำหรับโทรศัพท์ Android นะคะ รูปแบบของไฟนะคะเขาให้มาถึง 2 รูปแบบเลยนะคะ ก็คือจะเป็นไฟสำหรับเซลฟี่นะคะ ด้านนี้ค่ะ แล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะมีตัวกระจกให้เรานะคะ มองเห็นภาพเราตอนถ่ายรูปนะคะสำหรับกล้องหลังแบบนี้เลย ปุ่มเปิดปิดเขาจะอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็น USB-C นะคะ ก็จะมีไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่ตรงนี้ด้วยนะคะ ปุ่มด้านนี้นะคะจะสามารถเปลี่ยนรูปแบบไฟได้นะคะ จะเป็นด้านหน้าแล้วก็กลับเป็นด้านหลังแบบนี้นะคะ และปุ่มตรงนี้นะคะยังสามารถเป็นตัว Reset Bluetooth สำหรับในการใช้แอป amaran ได้ด้วยนะคะ กดค้างไว้สักพักหนึ่งนะคะ ให้ไฟกระพริบแบบนี้นะคะ ก็คือการ Reset Bluetooth นั่นเองค่ะ มากันที่ปุ่มด้านข้างนะคะสำหรับด้านนี้นะคะ สามารถปรับเพิ่มระดับความเข้มของแสงได้นะคะ ด้านนี้นะคะเขาสามารถปรับอุณหภูมิของแสงได้นะคะ แสงไว้นะคะ เราสามารถปรับเป็นแสง warm ได้แบบนี้เลย อันนี้จะเป็นไฟที่ 3,200 เคลวินนะคะ
5,600 เคลวินค่ะ แล้วก็ 6,500 เคลวินค่ะ
สำหรับเจ้า amaran Go ตัวนี้นะคะ เขาสามารถควบคุมไฟผ่านแอป amaran ได้ด้วยนะคะ ใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็สามารถกดไปที่แอป amaran ค่ะ ในหน้านี้นะคะ คือเราลงทะเบียนสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ลงทะเบียนแล้วเราสามารถเลือกอุปกรณ์ได้เลยนะคะ กดค้างไว้สักพักหนึ่งนะคะ ให้ไฟกระพริบแบบนี้นะคะ ก็คือการรีเซ็ตบลูทูธนั่นเองค่ะ เราก็จะเจอตัวอุปกรณ์ที่เราเชื่อมต่อไว้นะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ ในหน้านี้นะคะ เขาจะมีให้ปรับ CCT นะคะ แล้วปรับได้ตั้งแต่ 2,007 นะคะ ถึง 6,500 เคลวินเลยนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ เขาจะสามารถปรับความสว่างได้นะคะ ตัวเอฟเฟกต์นะคะ เขามีเอฟเฟกต์ให้เราเลือกเล่นได้หลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวปาปารัสซี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวฟ้าผ่าแบบนี้นะคะ
แล้วก็จะมีเป็นตัวเหมือนเป็นชีพจรเต้นนะคะ
ตัวนี้นะคะเขายังสามารถปรับความเข้มแล้วก็ความถี่ของเอฟเฟกต์แต่ละตัวได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความเข้มของแสงนะคะ ด้านบน ส่วนด้านล่างนะคะ จะเป็นความถี่ของเอฟเฟกต์ค่ะ ถ้าเราต้องการให้มันกระพริบเร็วๆนะคะ เราก็สามารถปรับได้เลย วิธีการติดตั้งตัว amaran Go ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น iPhone เนี่ยที่มีเคส MagSafe อยู่แล้วนะคะ สามารถติดลงไปได้แบบนี้เลยนะคะ สำหรับเจ้าไฟหลักตัวนี้นะคะ สามารถสลับนะคะ เปิดขึ้นมานะคะ เพื่อใช้กับกล้องหน้า เพื่อเซลฟี่แบบนี้ได้เลยค่ะ นอกจากจะถ่ายเซลฟี่เป็นแนวตั้งได้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากถ่ายเซลฟี่แนวนอนเป็นแบบกลุ่ม สามารถปรับ amaran Go ตัวนี้นะคะ ให้เป็นแนวนอนแบบนี้ได้ด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเรายังไม่ได้เปิดไฟ amaran Go นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเปิดดูนะคะ ว่ามันจะให้แสงเป็นยังไงบ้าง นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราเปิดตัว amaran Go แล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าน้องจะให้แสงที่สว่างแล้วก็ผิวสวยมากๆเลยนะคะ
ก็คือถ้าไม่ใช้ไฟก็จะเป็นแบบนี้ มองแทบไม่เห็นอะไรเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าสว่างได้มากขึ้น แล้วก็ผิวสวยด้วยนะคะ อันนี้เป็นผิวตอนกลางคืนนะคะ
และอยากจะบอกว่าที่ amaran Go นะคะเขาให้แสงสีที่สวยงามแล้วก็แม่นยำนะคะ หน้าไม่เขียวไม่แดง เพราะว่าเขามีค่ามาตรฐาน SSI เป็นค่ามาตรฐานล่าสุดที่ฮอลลีวูดเขาใช้กันค่ะ หลังจากได้ลองเล่นตัว amaran Go ตัวนี้แล้วนะคะ รู้สึกว่ามันตอบโจทย์สำหรับสาย content creator ที่แบบว่าชอบพกพาไฟออกไปด้านนอกนะคะ สาย beauty blogger นะคะ ที่ต้องการความสว่างของหน้านะคะ เวลาแต่งหน้าเพราะว่ามันมีกระจกด้านหลังให้ด้วยนะคะ ค่าตัวของน้องคนนี้นะคะ amaran Go อยู่ที่ราคา 1,190 บาทค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านกล้องชั้นนำใกล้บ้านคุณนะคะ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage amaran Thailand ค่ะ หรือ www.advancedphotosystem.com ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย